อ่ะ
อ่ะ
สบายดีป่ะลูกก่อนเก็บ
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
อันนี้นู
สบายดีป่าลูก
น้องเอิญหาเห็ด
นู
น้องอ้นหาเห็ด
เฮ็ด
เอาเก็บเก็บเก็บ
โอ้โอ้โอ้ฝ่าวแท้ฝ่าวแท้น้องอ้นฝ่าวแท้
นี่ดอกนี้ดอกนี้ใช่หรอ
มันไหน
เห็นไหม
ยังมีอีกดอกหนึ่งที่อยู่แสงเดียวนี่นี่นี่
เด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 ดอกหนึ่ง
ดอกนี้ดอกนี้
อันนี้น้องก็เก็บเอา
ใส่อ่างปลาลูกนะให้ปลาลูกมึงนะ
ให้ปลาลูกมึงในตี้น้อง
ว้าย
น้องได้เห็ด
พี่ห้ามดอกนี้ดอกนี้เห็ดผึ่งพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ่งมาหน้ากับมาเห็นเห็ดผึ่งออกพี่น้องมันหักดอกย่างดอกน้อยๆอยู่
พอดีแซ่ที่
นี่รอบดอกนี้ละดอกนี้นี่ดอกนี้ดอกนี้นี่มันเหี่ยเก็บเอา
เดี๋ยว
โดย
มันไหน
มันหลายไปเอาไปไว้
มันไหน
เอาน้องเอาน้องน้องว่างไว้ดีๆได้น้องอย่าโยนนะ
ซ้ำหนึ่งเฮาบ่เห็นเลยพี่น้อง
น้องอย่าโยนน้องอีดีบ่เห็น
สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหาล่ะฮะหาเห็ดเผิงเปิดหาในอันนี้เห็ดเผิงนี่มันสิมักออกอยู่น้ำห่มบ่าเนาะพี่น้องหรือว่าออกตามกอสังไผ่อีหยังประมาณมองได้ที่มันเคยออกเนาะมันก็สิออกจะสินะ
เนี่ย
สบายดี
เนี่ย
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
หอยหมอนี่หดลดเสียงลงในที่อาถ่ายคลิปนะพี่น้องเฮาสิไปหาเห็ดเนาะอันนี้เห็ด
คิว
ตัวปีใหม่หามาบางอย่างก็อีแม่หาบางเสาปนกันพี่น้องก็ได้หลายเติบ
ตัว
พี่น้อง
ไป
แกงได้เนาะ
ไปพอแล้ว
แกงได้สิแกงใส่น้ำมัน
เดี๋ยวเฮาสิไปหาพี่น้อง
มีแต่นอตันตัน
มันมันกำลังมันกำลังแข็งนะกำลังออกใหม่คันปลาให้มันใหญ่มันก็สิบ่แซ่บได้เห็ดอันนี้
อืมมันกำลังไหมมั้ง
กำลังเป็นไตเลย
ปะ
โทนบ่ไปว่าโทนอยู่เที่ยงบ่โทน
น้องไปบ่น้อง
บ่ไปดอก
ไป
ไอ้ท้ายโทรมา
เพิ่นหับได้ค่ะเพิ่นสิกดหับหน้า
โทรหาน้องโทรหาพ่อกระทางทายส่งไปให้พ่อโลดสิมาก็มา
หา
ตัวคนคน
จูดูจูดู
ก้อยถือเอ้ยก้อยถือเอาของก้อนหน่อยติไปก้อนเอาใหม่มาแกงค่ะอย่าแกงแกงอยู่บ่หรือว่าหรือว่าเห็ดอันนี้กินหมดเพชร
เอ้าท่านก่อนท่านต้องเอาฝาไปฟันมา
ก็สร้างเฮาเฮาหาเห็ดเผิงบ่
เตรียม โอ้ยเอาไปเขี่ย
เอาก็เอากระคู่น้อยนะติของไผของมันบัดค่าเฮาได้แล้วใหม่เฮาจังบ่ได้เฮาจังบ่อยากใส่ พี่น้องปะเดี๋ยวเฮาสิไปหาเห็ด เห็ดเผิงเนาะพี่น้อง เอามาแกงกินเพ่น
โทรศัพท์เขาตาย
หากะสิได้หาเห็ดเผิงได้พี่น้องปีนี้ออกมาหน้ากะกะกะยาวเติบได้พี่น้อง อีกจักหน่อยก็ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่เนาะ
ที่หามือ
อีกประมาณสี่ห้ามื้อก็ใส่ปุ๋ย
มาซื้อมาเด้อ
ใส่ปุ๋ยเลี้ยงและกระทาดำพี่น้องบาดนี้ แค่แน่แต่ว่าปีนี้พี่น้องเฮาปรับหน้าเนาะค่าปรับหน้ารวมเบิดกับประมาณ สามหมื่น กว่านี่แหละพี่น้อง สามหมื่น กว่ากะ เอามาเฮ็ดอันนี้ กับปรับหน้าแล้วก็สิแบบว่าน้ำในหน้าก็สิได้นะพี่น้องเวลาเฮ็ดหน้ามันก็สิบ่ยากเรื่องน้ำเนาะก็มีข้อดี เฮาบ่อยากอัดอัดน้ำให้น้ำหน้านะพี่น้อง ไปลงผูก่อนเนาะข่อยว่าเนาะ ลงผูก่อน
ใช่โอ้
ให้ได้เก็บนี่
โอ
นี่เห็นบ่
้
เออหั่นแหละใน
นี่เห็นบ่ นี่นี่
เห็นเห็นเห็น
ในในหม่องมือเจ้าหั่นเด้
นี่
นี่นี่เด้นี่นี่นี่
เออ
นี่ดอกนี้
ถอยไปอีกก็มีนะค่ะ
อายา
นี่ดอกนี้
อันเดเดในหม่องตีนค่ะ เออ
เออเฮ็ดจั่งซี้ก็แค่นี้
เห็นจังซี่ก็ใครแน่เลยเนาะ
เออบ่ได้มีเฮ็ด
คือว่าแล้วเราบ่เคยเก็บเอาก้อยเราบ่จักว่าหม้องใดมันออก
เออ
อืม
เรามองได้มันสิมีแต่เราบ่จักว่ามัน
แม่นเราบ่จัก
หากมีคนเขี่ยเนาะหม่องนี้เนาะ
มีคนเคลียร์เคลียร์แต่รอบก่อนพู้น
อืมเขี่ยตลอดก่อนแม่น
บ่แม่นรอบนี้ไหน เขาเคลียร์แต่รอบก่อน
สงสัยรอบนี้มันขึ้นใหม่
อืม
ดอกเดียวเหรอบ่ เออห้าค่อยห้าไป
เดี๋ยวอ่านดอกบน
เอาแล้ว
นี่เดี๋ยวโอ้จะได้ตัว
เอาบ่เบิดบ่
เออ นี่ เอาบ่เบิด ต้องเบิ่งดีๆ
เฮ็ดเพิ่งนี่มันบ่ได้เห็นอีหลีเด้อเนาะ
บ่ได้เห็นนะจำนี้
นอกจากคนใดเคยเก็บหม้องใดเล็งใส่ละเคลียร์
แม่นแม่นมันต้องออกหม่องมันเคยออกเฮ็ดอันนี้ เอาเก็บ
โอ้ยพี่น้อง นี่ นี่โอ้ดอกกระด้างพอดีกิน
คันใหญ่ซ้ำกับปะซ้ำนี้มันก็ยังแข็งนะมันยังอ่อนอยู่เลยซ้ำนี้นี่
แข็งแข็ง
บ่ต้องจิกเก็บโหลดเฮ็ดอันนี้
อุ๊ยพี่เห็นว่าหาจะต้องเปิดบ้างฮะ
เออหั่นแหละมันมันกำลังน้อยอยู่มันยังน้อยอยู่
จะต้องเปิด อืม
นี่นี่นี่เสียงอาจารย์นี่เห็นบ่นี่ เอ้ยนี่ดอกน้อยๆเอาเลยซะ
นี่นี่จะเห็นหรอวะนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
เสียมก็ได้เนาะ
มาก็ ก็เหี้ยแล้ว
จับแน่ก้อย
เสียบก็เฮีย
เหี้ย โอ้ยเสีย
ไอ้แม่อยู่กอดไม้นี่เขาว่าจะเซ็ตจะ
บ่ได้
เอาออกบ่ได้
บ่ได้แล้วเสีย
เขาไปเอาได้
กำลังขึ้น
มันต้องไปซื้อเสีย
นี่พี่เห็นบ่นี่ นี่
บ่มันอยู่ห่าน
อ่ะปลาซะมันยังหน่อยได้จ้ะ
นี่หน่อยนี่หน่อย
อยู่ห่านมันบ่มีข่อยอยากซื้อเสียมเหล็กโห
เขามากินนี่
เนี่ยมันหลาย
โอ้เสียมได้ถ้าสิบ่ได้น้ำเสียมอยู่ได้นะ
บ่ต้องซับแก่ก็ได้ซับอ่อนๆเอา เห็นบ่เขาไปหาก็เอ่ยดูนี่มือ มือก่อนเขาซับอ่อนๆเอา
แม่นเนาะ เสียมติดโอ้ย ไปได้เฮ็ดน้ำเสียม
ซับอ่อนๆคันมันขาดบัดเดียว
ทำไมได้อันนี้พี่น้อง สะออนหน่อไม้อะ ขั้นต่างเอาค่ะกอเดียวของพ่อแกง ขั้นต่างอยากเอาค่ะนะ พี่น้อง
ก็เดี๋ยวพอแล้วค่ะพูดถึงก็เฮาจะเอาไปแกง
อืม
เอาไปต้มมันต่อ เอาเต็มกระตา
คือเห็นยามมันบ่มีเนาะ
พอได้หน่อยๆก็ไว้ก็บ่ต้องเอา หน่อยๆแล้วก็ป้ามันใหญ่ตุ้
เบิ่งก่อนสิซับค่ะ โอ้ ป้าเดือดก้อยหน่อไม้คือหลายแท้
สิอึดบ่พี่ พี่พี่
อืม คนสะออนเนาะคนสิเอาหน่อไม้ได้ได้อะ
นี่โอ้มันยังหน่อยพี่เก็บ กำลังขึ้นเนาะกำลัง
เด่น
อืม
กำลังเป็น อืมนิดหน่อย
เด่น
อืม
อืม นี่มันยังน้อย
กำลังกำลังขึ้นกำลังออกนิดหน่อย
น้อย
เอากินบะ มาถิ่มเส้นนี่
เขียดเขาแค้นเสือ คิดว่าอิหยัง
เขียด
เขียดเขาแค้นเสือ คิดว่าซั่น
โอ้อยู่นี่มีครัว
นี่เด้นี่เด้นี่เอาของ
เออนี่น้อยนี่โอ้ก่อนนะ
มันยังได้ยังได้อะปี
เออมันยังหน่อยอยู่ทางนะ แต่มีมีคนมาเห็น
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
มันน้อยมันน้อยดีปุ๊ปาดคันขึ้นนี่เต็มอันเลยนี่
อ่ะท่านขึ้นกับเต็มอันเนี้ย เอาเลยบ่เป็นหยังวะ
มันน้อยเกิน
มันน้อย
มันยังน้อยเกิน
อ้า
พอละ
วเนี่ย นี่เด่น มันขึ้น
ปาดมันกำลังขึ้นป้านขึ้นนี่พอดีเลยเต็มอ้อมได้เลย
นี่นี่
ก้อยเดียว
นะ โอ้
มันมีหลายแต่มันยัง
ลายได้นี่ขั้นขึ้นนี่ผู้ดีได้เลยนี่เต็มไปได้แท้นี่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังได้ล่ะจักจักมื้อ
จ้ะ
จักมือ อีกสองมือ อีกสองมือพี่น้อง หลายอันดีแต่ว่ามันยังน้อย
เดี๋ยวค่ะนี่
บ่อยากว่าแห้งยานคนได้ยินเนาะพี่น้องแต่ว่าคันปล่อยคลิปออกไปคนก็ต้องเห็น
ถ้าจะมาจอบเอา โอ้ค่ะแม่คอย
เออ
ค่ะแม่คอยลงมาเฮ็ดเถิงสิได้กินแล้ว
<laughs>
เป็นคนถือเฮ็ดเถิงได้
โอ๊ย ตื่นๆนะฮะ โอ๊ยมันโอดเอ็ดโอดเอ็ดปิ๊
ย่างเอาซะ
เออย่างอาซาค่ะสิเนี่ย ตื่นๆเลย ย่างอาซา โอ้ยแต่มันล่มนะเบ้อ มันล่มเฮ้ย มันล่มเด้อทำยัง
ปดเกิบซะเฮ้ย เอา
ย่างอาซาตื่นนะ
เฮาสิโซ่พลังแบบว่า บ่ใส่แนวค้ำเด้อ
บ่ใส่หน้ากันแต่ปวดเกิด อย่างอาเธอสียานาเต
เปียกแล้วพี่น้อง
อย่าง อย่ามึงได้ตัวต่างเว้ย
ยังยัง ไปย่างเบือกน่ะก็บอกเนาะมันจังไก่เนาะ
ตามใช่
พี่น้อง บอกได้เลยเฮ็ดผึ่งหลายหลาย
จะได้โอ้
เป็นกระต่าขั้นมามันใหญ่มันหากัน
น่าจะพบ
ยังน้อยๆน้อยๆใครได้สิทันเนาะ
จะได้ได้สิเสร็จ จะได้สิขั้นก่อนก่อน
มืออื่นมือฮื้อนี่จ้ะพี่น้อง
บอกเลยเลยว่าถูกเตะ บอกเลยเลยว่ายาวพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนปะลองหาเบิ่งแถวเดินเฮ็ดอ่ะ
แค่เดินเฮ็ดแค่นี้ออก
เฮ็ดพอเดินเฮ็ดพอ
เอาคนแนมเห็น
เฮ็ดเพิงเอ้ยปอกได้กว่าจะสิก็มันแม่นสิบ่เฮ็ดเพิง
นี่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 
อืม
อันนี้อันนี้
ซุนี้มันใหญ่แน่มึงก็สิเก็บ
เออตัวนี้มันใหญ่เนี่ย
ออกอีกแล้วบ่
ระวังเหยียบเด้อ
มันเหยียบเออนี่เด้นี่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 
โอ้คือจุบุจุปี
นี่ดิ นี่นี่
โอ้
ผู้ป้าเบื้องน่ะจะเห็นบ่
เออ
โอ้
อุ้ยตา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 ยปะดิสะอ้อนดิผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวผู้ทางเขา
ย เก็บเก็บเก็บ
เย้มาเบิ่งนี่
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเขาเห็นแล้วเขายันจะเหยียบ
อ๋อ ว่าจะเสียงดัง
ว่าสิบ่ดังบ่
นี่มันออกกลางกองน้ำมันก็ออกแล้วเฮ็ด
เออมันของมันเอาวันดีรอแล้วมันหอนเอาเพชรมันออก
เห็นบ่
เออเฮ็ดนาเลย นี่จะมันเหนื่อยอะสิ
อืม
มันนาเลยเนี่ย
ก้อยไปไปเก็บเบิ่งนะ พี่พี่มาพี่ก้อย นี่
บ่ก็ก็ก็ข่อยสิเข้ามาจังซี่ข่อยยามข่อยเห็นหมอง
ห่วงนะเนาะ
ห้าปี
อือ
อันตัวนี้ยังน้อยๆหนึงเก็บบ่ได้บ่เก็บหรอกเนาะ
นี่ นี่
เหรอ
นั่งเต้นเต้นตอด โอ้ยไปก็ต่อ
บอกแม่ข่อยสิบ่ไปทางไหน
โอ้ยออกข้างนี้ด้วย
เออให้เลยห้างแตน
โอ้ย เพราะว่าอันไหนจะปีเพิ่นไปแล้วมันกำลังอยู่อ่ะขอยไปที่ดังมันตอดไปดิ
แต่อีโดนสาวสกอยถึงแตนตอดพี่น้อง
ต่อใจล่ะ
ตอดมือ
ใครเลิกว่าตอดแก้ม
อายค่ะตายขอไปถ่ายคลิปเลย ออกมาทางไหนก่อนดิ
เจอสิออกมาทางไหนบัดนี้เอ้า
เดี๋ยวขอสิหมุนออกทาง
โอ้ยเจอแต่ตอด
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า เจอเห็นเจอแตดปาดที่นี่
เอาเก็บให้มันเบิด
ไหวยังอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่อยู่อยู่เว้ย
เดี๋ยวไปสบายแผล โอ้ยอีโอ้ยอีเอาก้อยอู้ เพราะว่ามันก็มันอยากมาทางนี้
ผู้หลอกนาอยู่แคมอันน่ะ
โอ้โอ้เฮ้ย อู้สิบ่อยากมา โอ้โอ้เฮ้ย
มันว่ามันจะบอก
อืมพี่น้อง มันหักมีแต่หลอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย
มันกำลังออกนี่แหละรอพอดีกินพอดีแสบ
อืมมันจะอ่อนเนาะ
เออ น้ำคูตะ
มันกำลัง
หน่อไม้เอาเลย
เอาเลยเลย อืม หน่อไม้ก็ได้เฮ็ดก็ได้มานี่ เอามาเบิ่งคู่
มันเหี่ยวแล้วทำไม มีกันกองก็
โอ้ยขาตรงไข่นะ
ไหนบ่แม่เฮ็ด
หลายๆ
ใส่ของอีแม่เด้
นี่ผมใส่กันอีกแล้ว
เออ โอ้เอิ้นพอโตมากินเด้อเด้อ
พ่อตัวอยู่ไหน พ่อก็เขามาอยู่
อืมผู้ใดเฮ็ดแจ่วนี่ก้อย
เขามานำกัน เออเขาเขาก็แห้งได้เลย
เดี๋ยวดูหน้าตำมาพอดี
อ้าเทป
เออเด้อนะมามาตัดตีนอยู่พี่น้ำแจงๆ
จ้า น้องบ่ได้บื้อมันเอ้
โอ
้
พอดี
ย
พ่อก็ว่าสิออกมาอยู่ดอกยื่นไปยื่นมาเพราะว่า
มาใส่กัน
ไปจ่ายเงินค่ารถเขา
รถอีหยังเดี๋ยวนี้ รถจักร
รถห่าง
เดี๋ยวจ้ะ
มาละพี่น้อง
จะมาสอบเอา บ้านแล้วนะ เจ็ดแสน
เอามาโฮมกันมันก็ได้พวกแกงเนี่ยเนาะพวกแกงหมอใหญ่เด้อพี่น้อง
ประสาท
ก็ได้เที่ยวเมื่อหน้านี่แหละ
โอ้ยห่อนเด้เอาก้อยหน่อยใส่หน่อยจะเอามาให้พี่น้องมึงเนี่ยถือแตนตอนลุยแล่นก่อนหมู่เฮ้ย
เราไปบางอย่างเสีย โอ้ย
อันนี้ก็รุ่นต่างเอามาหนังนี่
แข็งกินบ่ได้หรอก
มันว่า <coughs> มันว่าแตนต่อกูนี้มาสั้น
เอาน้ำใส่
แตนตอดเพื่อตีตน
แต่ต่อจะดีมากเลย
นี่พี่น้องหน่อใหม่
เบิ่งแม่เสียบวงมาตักให้
นี่เด้แต่ต่อ
ว้าวเฮ็ดเด้
เกิดดูเอ้ยหลายหลาย
เฮ็ดนี่นะ
มันมีแต่หลอก
มันกำลังใหญ่
พี่น้อง
น้อยๆ
บ่
หลัง
ปลาตัว
ปาด
เฮือน
เอามาเทมันคือลายแถบ
เฮ็ดขึ้น
หลังเถียงหน้า
แบบนี้
ปื๊ด
สาดงาม
โอ้เอาสิแกงกินแบบเพศเนาะพี่น้อง
มีแต่เฮ็ดขึ้น
ยังหลายอยู่
ก็เกิดก็เมียดก็อันนี้ไม่พอได้ไป
เอากูหาอยู่นำเม็ดนี่นั่น
เอาเอา
เมียด
อยากกินหยัง
เอาปี
กินจะได้ป้อนเช้าเดียวนี้นี่
เออ
เห็นหน้าแม่ว่า
ตัด
มีมีด
ยายแหละ
ท่านอิ่มบ่
เดเสื้อเสื้อไปใส่
บ่ท่านอิ่มบ่
พี่น้อง
โอ้ยกินหลายแล้ว
แกง
แสดงว่าบ่ท่านอิ่ม
กินบักหลายหนึงคือสิบ่อิ่ม
เขาต้องแยกได้เห็ดเผิงกับเห็ดเพอมันหลังหลัง
หน้าไข่เนี่ย
แต่อ่อนอยู่เนาะที่ตาหักแท้
หน่วย หน่วยสิ
เอ้ยก้อยป้าให้ซิมเด้อให้เด้อไข่จังห่างค่อยมากิน
แม่ใส่มีดเด้ไม่เชื่อมาใส่
อุ้ยมันเป็นดู
อันนี้บอลหยาครับตั้งกะที
มีแต่หลอกพอดี
โทรหาพ่อก่อน
แกงเห็ด
มืออื่นพี่น้องอยู่โฮมกกบ่าจะสิบอกไฟเด้อว่าโฮมกกบ่าอยู่หม่องใด
ผมก็บอกไรปี
ฮ่าฮ่าฮ่า
วงไร
บอกแต่ว่าหงก็ว่าบ่บอกหม่องใด
มองโฮมกกบ่าเดี๋ยวขอยสิพาไปมื้ออื่นเขาย่านคนเบิ่งคลิปเขาก็ย่านเขาเข้าไปก่อน
อีบุญศรีบอกอีเจตั้งแต่เช้ากูมาหั่นไปเอาเฮ็ดแน่เฮ็ดเบิ่งใบหั่นไปเอาอีหยังข่อยไปเบิ่งแต่คนเอาเบิดมันบ่ะพายไปเอาเบิดกูบักหากะแจ้งเดี๋ยวนี้นี่มันก็เลยบ่ปากท่านนี้ผู้มาน่ะบ่ผู้ว่าให้ไปเอาไว้เอาวะ
ว่า เออ
ไข่
มันหลอกเนาะไอ้
มันดอกหน่อยเนาะ
อันแหละแถวหัวเทียงมันแล้วในหัว
พอดีเดี๋ยวซ้ำนี่
พอดีว่าซั่น
<coughs> อืมพอดีกินดอกน้อยๆแข็งๆ
เนาะ
ตัวเฮาบ่ทันได้เอาได้ก็ดุนดอกหน่อยๆนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
หน่อยแห้งบ่
แล้วนะมันหน่อยโพด
ซ้ำนี่
บ่
วิ่งไม่น้อยหนู
เออมื้ออื่นพอดี
อื่นมันก็บ่ใหญ่
มือฮื้อเออโห
บ่บ่ใหญ่
สองสามมือ
สองมือสองมือสามมือโพ
สองสามมื้อ
มันหน่อยแห้งก็มีพอดี
ใน
บัก
ออก
ในกลางดอนหั่นแต่ว่าพี่
ในดอนกลางดอนหม่องใดแม่
หัวเทียงอีบุญศรี
เออหั่นแหละจะเห็นแล้วบ่
บ่เห็นกูก็เคยออกนะหั่น
เต็มที่อยู่
เฮ็ดเพิ่งนี่บ่
เขาบ่ได้เคลียร์บ่
มีแต่พวกข่อยได้ไปย่ำมัน
เที่ยงเขาเห็น
มันกำลังสิ
คันเฮาเคลียร์มันบ่อยากใหญ่เนาะคันเฮาไปสูดมันบ่ได้ใหญ่เด้เฮ็ดเผิง
มันเหี่ยเบิดเขี่ยค่ะมันหลุดเบิด
เออ
มันดูดเบิดเนาะ
มันบ่ได้เขี่ย
บ่ได้ไปเบื้องหน้าอีเดียมเนาะ
เสียดาย เสียดาย
หม่องใดนาเสลี่ยม
โอ้ยก็ตามสายหวยนั่นแหละ
ตาเสดียมก็ได้อยู่หน่อยหนึ่งในกอนเอาไหมหมอกแตนตอดมึงหันเดลำยอง
อืมนั่นแหละ
ถ้าบังคับ
เจอหมูนะเจอแต่ตอนปกเลย ขอโชคดีนะลูกครับเป็นโต
อืมถ้ามาเอาตัวแก่มากิน
มันบ่มีแล้วมันเดี๋ยวรุ่นเราไป
เป็นลูกไว้แล้ว
ข่อยไปหามันบ่มีข่อยไปเก็บกับบักอด
เก็บ
เป็นลูกแล้วแม่มันหาบ่พัก
ยังบ่ได้
ออกสองตัวมันก็ปลา
โอ้ยอาก้อยบ่กินดอกอาก้อยบ่กินดอก
อ๋อ มันจำแจ้ว ป้อนมันโลดเอาจนมันท้องแตกคุณ
มือแม่เปื้อน
ป้าข่อยข่อยป้อนมันได้เด้อฮะ
มือแม่เปื้อน
โอ้ย สายเพิ่นกินเก่งเนาะ
ล่างไปโอ้ยมือแม่เปื้อนล่างไป โอ้น้องกินเองอ่ะน้องกินเองก็ได้ดอก
อืม
เยอะ เอาน้องกินเองก็ได้
แซ่บเนาะ
เดี๋ยวก็กินไงเด้อ
อาก้อยบ่กินดอกอาก้อยหูอยู่ว่าของน้องเอา
เดี๋ยวก็กินนะเด้อ
มาถือแม่ป้อนนะ
เออเดี๋ยวเขาซื้อของให้ เอออาก้อยกินเผ็ดอาก้อยบ่กินดอก
มา
พี่
ตัวนี้
ถือแม่ป้อน
น้องเอ้ยเห็ด
อืมสาเทศได้
อาก้อยหูอยู่ว่าของน้องอาก้อยบ่กินดอก
คันขอบาลอกใหญ่แต่อยู่เต็มซับ
อืม
ของกูเอามากูมันเหลือกินหันกับกูก็เลยบ่ได้กิน
แต่ว่าคันใหญ่ได้มันมันก็สิเฒ่าๆเนาะ แต่ว่าคันดอกใหญ่กว่านี้อีกจักหน่อย
แต่ว่า แต่ว่ามัน มัน
หาพอก่อนข้าวหนึ่งยืม
นี่เขาว่าซ้ำนี่ซ้ำนี่
อืม
ยืม
ซ้ำนี่ยังแข็งอยู่
โอเค
เออโทรทำน้องอะไรยืมแน่ยืมโทรหาพอเข้าเดียว
ลูกเดียวนี่ที่เหลือเป็นลูกเบิร์ด เน่าเลย
เอาเบอร์พอก่อน เบิ่งเอาเบอร์พอก่อนเบิ่ง
คือคิวค่ะแล้วก็น้ำมันหื่นนะ
จนมันขืน
มันจะได้ค่ะตัวอื่นเป็นหนูก็ได้
เอาเบอร์พอก่อนนี่เด้เบอร์พอ
ตัวนี้มันหื่นอ่ะ
โอ้ยพอดีแซ่บแต่สั่นนะ
อืมพอดีแซ่บดอกน้อยๆน้อย
สูเป็นลูกนี่ก็กินโดดนะลูกกูตกมาหึง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เจ็ดหกเจ็ดหกสองสามแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ไปให้คอยกินแล้วตัวเป็นลูกคอยมากินลูกไก่ จนคมก้อยเอ้ยจนขืน
โอ้ยแต่คืนกูน่ะยังแซ่บนี่พอดี
เออดูหน้าจกดีเลยดูจังอะไร
ๆเนาะกูนี่โชคดีได้พอดีเด้อ
จกเลย
คนมันโชคดีเห็นหยังก็โชคดี
สิเฮ็ดอิหยังสิแกงหน่อไม้บ่ได้สิ
เนาะ
รุ่นนี้ก็ได้เงิน
แกงเห็ด
แกงเฮ็ดเด้อเว้ยน้องใหม่บ่แกงแกงเฮ็ดก็ตำหุ่งเนาะบัดเพชรเนาะ
รับ
อืมคือเดี๋ยวๆ
เมนูเที่ยงพี่น้อง ก็เอาไอ้เวียงมากินเบิ่ง อืม
ๆเฮ็ดพอก็ได้
พ่อละบ่สิงูไปใส่น้ำนี่กินข้าวนี่ให้มันอิ่ม เอาจนมันหลากสวดออกพุ่น
อ้าเฮาสิแกงมื้อนี้เฮากินบ่เบิดเด้อนี่
กินบ่เวิร์ดบ่
แด่นลงไปหัวอีก
เด้นี่บักหลายนี่
หืม
ไผว่าสิกินบ่เวิร์ดข่อยนี่สิสดกินจนเบิด
ปาดโธ่
จะบ่ยาน
สิกินหลายแท้
ไม่ใช่เอาค่ะเอาเนี่ย
สดกินแบบบ่ยำข่อยสิกลืนเด้อเพราะว่าข่อยตึงแขวข่อยไปดึงแขวมาเมื่อวาน
เอิ้นมาก็บ่มาแด่นดองๆไป
เงินทานบ่เพียงพอในการโทรออก
โทรศัพท์ข่อยหั้นเด้โทร
มาแดงแดนอีกเด้อ
หมอเมื่อยแล้วนะมาหนึ่ง
เด้อ
เออหมออ่อนกินอันน่ะอาเบิดแล้วว่าอ่อน
อืมบ่กินจนเบิด
กินกินอยู่เรียน
อะแล้วโอ้โห
หายอยู่ยันเอาก้อยกิน
ของอาเด้อ
ยังบ่ปลุกอ้ายมึงมานำแน่บ่มาเฮ็ดเวียกก็มานอนอยู่ มึงก็สินอนอยู่เฮือนหั่น
มานอนอยู่เที่ยง
อืมพี่น้องเห็ด
เปิดพัดลมเบิดคืนเบิดบ้านเปิด
สัตว์งามเนาะ นี่แต่ดอกงามๆ
มันลงมากระด้างแล้วมันก็เปิดแอร์เบิดมื้อแล้ว
อายว่าสิเกิดอันนั้น
นอนก็ปีนหัวลงปีนตีนขึ้น
ใช้ไข่จังหั่งเบิดอะบ่
ดี
นี่
ก็จะเสือขึ้นมา
ว้าย จนเป็นลูกเดี๋ยวนอนบ่ผักเนาะ
เป็นลูกเลย มันปบมันลูกมันหนีมันก็หนีนะนั่นลูกออกสองตัว
บ๊ายบายป่ะลูกเบิ้งสิจบ
บ๊ายบายก่อน
ไข่จนเย็นสมอย
คลิปแล้วนี่ จะกินเบิดเดี๋ยวบ่อันน่ะอาเอามาเบิ้ง
กินเบิดแล้วบ่นี่
สโลนุ่มอาหั่นนะ น้ำแข็งอากินเบิดแล้วบ่
กินเบิดแล้วบ่ กินเบิดแล้วบ่น้ำแดง
เอาบ๊ายบาย
ยังไงหมด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
แล้วก็
บ่พาแบตอาสิเบิดเอาบ๊ายบายเบิ้ง
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อ่า
จุ๊บนะติ
ส่งจุ๊บหน่อยติส่งจุ๊บ